ขณะที่วันนี้อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะได้มีการแถลงข่าวนะคะเตรียมการจัดงาน SPARK เอส ที เอส พี Innovation Fair สองพันสิบเก้า ค่ะที่จะมีการจัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรวันนี้มีการจัดแถลงข่าวค่ะเตรียมการจัดงาน SPARK เอส ที เอส พี Innovation Fair สองพันสิบเก้า ค่ะ Health and Wellness นวัตกรรมนำสุขภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์หรือว่าสอวกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ซึ่งการแถลงข่าวในวันนี้นะคะก็มีการแถลงข่าวกันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งงานในครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานความรู้ของภูมิภาคค่ะและก็ยกระดับเทคโนโลยีสร้างนวัตกรรมและก็ส่งเสริมวัฒนธรรมวิจัยในภาคเอกชนในพื้นที่ภาคใต้ โดยภายในงานนะคะจะพบกับการนำเสนอผลการดำเนินงานของอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นผลงานวิจัยที่มีศักยภาพในการใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์พร้อมทั้งสินค้านวัตกรรมที่ผ่านการพัฒนาด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะซึ่งการแถลงข่าววันนี้ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์สิริรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้พูดถึงทิศทางงานวิจัยค่ะและก็ความพร้อมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการขับเคลื่อนงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์พร้อมทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณพิทักษ์ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ก็ได้พูดถึงวัตถุประสงค์และก็รายละเอียดของการจัดงาน SPARK เอส ที เอส พี Innovation Fair สองพันสิบเก้า ค่ะ Health and Wellness นวัตกรรมนำสุขนะคะซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็เตรียมจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ค่ะ สำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะก็มีอย่างหลากหลายค่ะซึ่งไม่ว่าจะเป็นการเสวนาและก็บรรยายพิเศษเกี่ยวกับนวัตกรรมและสุขภาพไม่ว่าจะเป็นหัวข้อกัญชาเพื่อการใช้งานทางการแพทย์ค่ะการสร้างความสุขด้วยการออกกำลังกายนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเปิดตัวนิคมวิจัยแห่งแรกของภาคใต้ที่เรียกว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ค่ะพร้อมทั้งมีกิจกรรมรุ่นรับของรางวัลต่างๆมากมายค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากคุณโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรอีกด้วยนะคะ ขณะเดียวกันในส่วนของการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็มีการยืนยันเรื่องของความพร้อมค่ะเกี่ยวกับการนำนวัตกรรมพร้อมใช้ทางด้านสุขภาพและก็การแพทย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์นมเปรี้ยวและก็นมอัดเม็ดนะคะซึ่งเป็นสูตรโปรไบโอติกจากบริษัท Dairy Home รวมไปถึงอุปกรณ์รองรับสิ่งขับถ่ายจากทวารเทียมจากห้างหุ้นส่วนจำกัด ดับเบิลยู Insonery และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าผสมสารสกัดจากยางพารา และอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายค่ะ ที่จะมีการนำมาจัดแสดงภายในงานนี้นะคะ ที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ค่ะ ซึ่งทางด้านของอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ก็ฝากมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ ที่สนใจที่คุณกำลังมองหาเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะสามารถต่อยอดไปในสู่เชิงพาณิชย์ได้ค่ะ ก็บอกว่าต้องไม่พลาดงานนี้เลย เพราะว่างานนี้จะมีการรวบรวมเอาผลงานวิจัยค่ะ ที่กำลังจะได้รับการพัฒนาและก็ไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์เนี่ยมาให้คุณได้ศึกษาได้ช็อปกันภายในงานด้วย แล้วที่สำคัญภายในงานก็ยังจะมีการรับรองเรื่องของสิทธิบัตรของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่คิดค้นขึ้นโดยนักวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยให้คุณเนี่ยได้รับการจดสิทธิบัตร ถ้าหากคุณสนใจและก็พร้อมจะช็อปงานวิจัยเหล่านี้ด้วยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่างาน SPARK เอส ที เอส Fair Innovation Fair สองพันสิบเก้า Health and Wellness นวัตกรรมนำสุข ในครั้งนี้จัดการระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ หรือใครอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดก็สามารถคลิกกันเข้าไปได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ Facebook Spark Innovation Fair ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดของการจัดงานปีนี้อยู่นะคะ นี่เป็นความสำเร็จของการนำเอางานวิจัยค่ะ ที่จะมาต่อยอดในเชิงพาณิชย์ ไม่แน่ค่ะว่าคุณอาจจะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นรายใหม่จากการต่อยอดงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ ภายหลังการไปดูงานในครั้งนี้ก็ได้ค่ะ